ทำให้
เอาละครับ ใครถามน้ำยานะพี่บาพี่บาโชว์โชว์น้ำยาพี่ อันนี้นะ อันนี้นะครับ น้ำยามีขายที่ร้านเนี่ย วันนี้เดี๋ยวพี่บามาลองให้เลยอะ ขัดเลยพี่ขัดเลย เนี่ยฮะ ฉีดไปก่อน เออเราค่อยขัดนะครับ เนี่ย อันนี้คือขัดแล้วนะครับ แต่ตรงตรงหน้ายางนี้ยังไม่ได้ขัดนะ แต่ตรงนี้คือขัดแล้วพี่บา ยางดำพี่บา มือก็ดำพี่
ดำ ดำเลยเงา
เออ มือดำนะ
มันจะเป็นแบบไอ้นี่ไหม
<laughs> ซอกเล็บเลยเหรอพี่
เขาเรียกเป็นแบบอะไรนะเดี๋ยวไอ้
อาทิตย์นึงอยู่ได้เลย แต่มันมันจะไม่เงาแล้วนะอาทิตย์นึงแต่ว่ายังดำอยู่พี่
น้ำไม่เกาะใช่ไหม
น้ำไม่เกาะพี่กันน้ำกันน้ำตัวนี้
แจ๋วเลยไม่ต้อง
อ่ากันน้ำ
ไม่ต้องฉีดเยอะด้วย
ใช่พี่
นิดนิดนึง
แต่ถ้ารถพ่วงก็ เปลืองนิดนึงนะครับ <laughs> เป็นธรรมดา เงาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ เงาแบบนี้เลยอ่ะ